The Hondyguard เจ้าฮอน สุนัขผู้พิทักษ์ ในเมืองที่แสนสงบสุขแห่งหนึ่ง ว่ากันว่าที่นี่ มีสุนัขผู้พิทักษ์ อาศัยอยู่มาหลายชั่วอายุ เหล่าสุนัขผู้พิทักษ์นี้อาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์ มีหน้าที่ปกป้องและดูแลครอบครัวหนึ่งให้ปลอดภัย และสายเลือดผู้พิทักษ์นี้ก็ได้ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น สุนัขผู้พิทักษ์ดูแลความปลอดภัยทั้งระดับเล็กระดับใหญ่ รู้และชำนาญด้านความปลอดภัยทุกรูปแบบ และนี่คือเจ้าฮอน สุนัขชิบะที่แสนปราดเปรียว มุ่งมั่น กล้าหาญเด็ดเดี่ยว ผู้ได้รับหน้าที่สุนัขผู้พิทักษ์ในปัจจุบัน กับครอบครัวอันเป็นที่รัก
เด็กๆ แม่จะไปตลาด มีใครจะไปกับแม่ไหมจ๊ะ
คุณแม่คะ หนูไปด้วยค่ะ
คุณอย่าลืมเสื้อแจ็คเก็ตกับหมวกกันน็อกด้วยนะ
<laughs> ไม่ลืมค่ะ กำลังจะไปหยิบพอดีเลย ขอบคุณนะคะ
แล้วของหนูล่ะคะคุณแม่ ผมเอามาให้แล้วครับ ขอบใจมากจ้ะน้องป้อง
แล้วจำกฎเหล็กสามข้อได้ไหมลูก
กฎเหล็กสามข้อ หนูจำขึ้นใจเลยค่ะ เริ่มจากขี่ซ้อนเราใส่
ใกล้ไกลเราใส่
ใครไม่ใส่เราไม่ยอม
แล้วก็ดึงสายรัดคางให้แน่น และอย่าลืมนั่งซ้อนให้ถูกต้องเพื่อความปลอดภัยด้วยนะลูก
อันดับแรก นั่งคร่อม มือโอบเอวคนขี่ เข่าล็อกกระชับกับสะโพกคนขี่ วางเท้าที่ที่พักเท้า ถ้าโอบเอวไม่ได้ หรือใช้ความเร็วต่ำ ให้คนซ้อนใช้มือข้างหนึ่งจับตรงที่จับท้ายรถ ป้องกันหงายหลังเมื่อรถออกตัวกระชาก แบบนี้ใช่ไหมคะคุณพ่อ
ถูกต้องแล้วลูก แล้วลูกรู้ไหม การซ้อนแบบนั่งคร่อมจะทำให้เรานั่งกระชับ มีการจับยึดที่ดี ไม่หงายหลัง มองเห็นด้านหน้า ทำให้เราเตรียมรับกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ดี แต่ถ้าเราซ้อนแบบนั่งไพร่หรือนั่งไขว้ จุดจับยึดน้อย ไม่กระชับ มองเห็นสถานการณ์ได้ยาก การถ่ายเทน้ำหนักไม่สมดุล ทรงตัวได้ไม่ดีเท่าการนั่งคร่อม ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ซ้อนท้ายทุกครั้งต้องนั่งคร่อมนะลูก
ค่ะคุณพ่อ
สุดท้าย อย่าลืมสวมหน้ากากกันฝุ่น เพื่อป้องกันฝุ่นและควันพิษบนท้องถนนด้วยนะ
ได้เลยค่ะ เอาละหนุ่มๆสองคนอยู่บ้านกันดีๆนะ เจ้าหานแม่ฝากบ้านด้วยนะ ไปน้องแป้งเจ้าฮอนเราไปตลาดกัน
วันนี้ตรงป้ายรถเมล์ที่ตลาดคนเยอะจังเลยนะคะคุณแม่
ใช่ลูกแถมรถก็จอดกันวุ่นวายอันตรายจริงๆ จำไว้นะลูกถ้าเราต้องขึ้นรถเมล์หรือโดยสารรถสาธารณะด้วยความปลอดภัยเราจะต้อง รอในที่ที่กำหนด ขึ้นหรือลงเมื่อรถจอดสนิท และรอให้คนลงจากรถก่อน ไม่แย่งกันขึ้นหรือลงรถ เมื่อขึ้นแล้วต้องหาที่นั่งหรือยืนให้เรียบร้อย หาที่ยึดเกาะให้มั่นคง ไม่ห้อยโหนบริเวณประตู และไม่ยื่นส่วนใดส่วนหนึ่งออกมานอกรถ เพราะเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุได้ จำและนำไปใช้นะลูก
ได้เลยค่ะคุณแม่
ฮะ อ๋อ
เอ๊ะ เสียงอะไรนะ แย่แล้ว มีเด็กตกน้ำต้องเรียกให้คนมาช่วยแล้ว
เป็นยังไงบ้างลูกเจ็บตรงไหนไหม โอ้ ขอบใจมากนะเจ้าฮอนที่ช่วยเห่าเตือนไม่ได้เจ้าละแย่แน่เลย
เด็กเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่เป็นไรแล้วครับดีที่ได้เจ้าฮอนช่วยเห่าเตือน
แล้วน้องตกน้ำได้ยังไงคะ
เออคือลูกผมก็ขอไปวิ่งเล่นกับเพื่อนผมก็มัวแต่ขายของไม่ทันได้มองลูกก็เลยตกน้ำไปแล้วนะครับ
อันตรายมากเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าแหล่งน้ำพวกนี้เราไม่รู้เลยว่าใต้น้ำมีอะไรบ้างแล้วลึกแค่ไหนอาจจะมีความลาดชันใต้น้ำที่เรามองไม่เห็นด้วย ถ้าเด็กตกลงไปอาจจะเป็นอันตรายก็ได้ ดีนะที่เด็กไม่เป็นอะไรมากนะ
ผมนี่แย่จริงๆคราวหลังผมจะไม่ปล่อยให้ลูกไปเล่นริมน้ำอีกแล้วเออผมขอพาลูกไปเช็ดตัวก่อนนะครับ
หนูตกใจหมดเลยค่ะคุณแม่
หนูเองก็ต้องระวังเข้าใจไหมคะ อย่าไปเล่นริมน้ำหรือถ้าไปเล่นน้ำก็ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วย ถ้าตกน้ำและว่ายน้ำไม่ได้ให้พยายามตั้งสติ ลอยตัวไว้หาที่เกาะช่วยลอยตัวแล้วส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ หรือถ้าเพื่อนตกน้ำก็ห้ามลงไปช่วยเองต้องรีบเรียกผู้ใหญ่เข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจแล้วค่ะคุณแม่
เอาละจบเรื่องแล้วเราไปซื้อของกันดีกว่า
มานอกบ้านแบบนี้ก็มีอันตรายรอบตัวเลยนะเนี่ย ทั้งอันตรายบนท้องถนน หรือมีแหล่งน้ำที่อาจจะลื่นตกลงไปได้ ต้องระวังตัวให้ดีแล้วนะเนี่ย
คุณพ่อครับ คุณแม่กลับมาแล้ว
คุณคะ วันนี้เจ้าฮอนเก่งมากเลย เห่าเรียกให้ผู้ใหญ่มาช่วยเด็กตกน้ำไว้ด้วย เก่งมากเลยนะเจ้าฮอน
เป็นยังไงบ้างลูก ออกไปเที่ยวตลาดกับคุณแม่และน้องแป้งสนุกไหม
ไปแค่ตลาดใกล้ๆบ้าน แต่เกิดเรื่องมากมายเลยครับพ่อ วันนี้คุณแม่กับน้องแป้งไปตลาดด้วยรถมอเตอร์ไซค์ ผมเลยได้เรียนรู้ว่าเราต้องใส่หมวกกันน็อกและล็อกสายรัดคางทุกครั้งเมื่อขี่หรือซ้อนมอเตอร์ไซค์พร้อมทำตามกฎเหล็กสามข้อได้แก่ขี่ซ้อนเราใส่ใกล้ไกลเราใส่ใครไม่ใส่เราไม่ยอม และเวลาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เราจะต้องนั่งคร่อมจากนั้นใช้มือโอบเอวคนขี่เข่าล็อกกระชับกับสะโพกคนขี่ วางเท้าที่ที่พักเท้า และที่สำคัญควรสวมหน้ากากกันฝุ่นทุกครั้งเพื่อป้องกันฝุ่นและควันพิษบนท้องถนนอีกด้วย เท่านี้เราก็เดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ได้อย่างปลอดภัยแล้วครับ และพอไปถึงตลาดที่ป้ายรถเมล์มีคนเยอะมาก แย่งกันขึ้นแย่งกันลงจนเกือบมีคนตกรถคุณแม่เลยสอนว่าถ้าเราจะโดยสารรถสาธารณะให้ปลอดภัยเราจะต้อง ยืนรอรถในที่ที่กำหนด ขึ้นหรือลงเมื่อรถจอดสนิท และรอให้คนลงจากรถก่อน ไม่แย่งกันขึ้นหรือลงรถ ขึ้นแล้วต้องหาที่นั่งหรือยืนให้เรียบร้อยหาที่ยึดเกาะให้มั่นคง ห้ามห้อยโหนบริเวณประตูและไม่ยื่นส่วนใดส่วนหนึ่งออกมานอกรถเพราะเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุได้ แต่ที่ตกใจที่สุดก็คือมีเด็กตกน้ำเพราะไปวิ่งเล่นริมคลองผมก็เลยเห่าเรียกคนมาช่วยไว้ได้ทันครับ
เยี่ยมไปเลยลูก สมกับเป็นสุนัขผู้พิทักษ์จริงๆ เห็นไหมว่าอันตรายอยู่รอบตัวเต็มไปหมด ดังนั้นเด็กๆจำไว้นะว่า ห้ามไปเล่นริมน้ำเด็ดขาด เพราะอาจจะตกน้ำเป็นอันตรายได้ แต่ถ้าตกน้ำแล้วว่ายน้ำไม่ได้ ให้เด็กๆตั้งสติ พยายามลอยตัวไว้ หาที่เกาะ และส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ หรือถ้าเพื่อนตกน้ำ ก็ห้ามลงไปช่วยเอง ต้องรีบเรียกผู้ใหญ่ จำและนำไปใช้กันนะเด็กๆ